สวัสดีค่ะ พบกับแฟงอีกแล้วนะคะ วันนี้แฟงมีโกดังพร้อมออฟฟิศมานำเสนอให้อีกหนึ่งที่นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโกดังอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ที่คลอง7ค่ะ ขายด่วนนะคะ โกดังพร้อมออฟฟิศราคาพิเศษเพียง 8,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อที่โกดังของเราก็จะอยู่ที่ 200 ตารางวานะคะ มีออฟฟิศ 1 ห้องนะคะ ห้องน้ำ 2 ห้องค่ะ แถมฟรีนะคะ แอร์ 1 เครื่องนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดถึง 6 ตัวเลยค่ะ พร้อมระบบไฟฟ้า 3 เฟสนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็มีปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ พร้อมถังเก็บน้ำขนาด 10,000 ลิตรเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ ภายในโกดังก็สามารถจอดรถได้ถึง 7-10 คันเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะซื้อไว้สามารถเปิดดำเนินกิจการนะคะ เหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างมากเลยค่ะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่เบอร์ 081-493-0423 ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ ย้ำไว้อีกนิดนึงนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ขายเพียง 8,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ แฟงขออนุญาตฝากทรัพย์ดีๆไว้ให้อีกหนึ่งทรัพย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ